Alone. The streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. 나티메사라낭양장코메사라낭랑에테나자저와세나소티테오두사바랑장코메사라낭랑에테나자저와세나소티테오두사바 <shrielly> <shrie> โยยะคุมาโมหะมาลาปะกัตโตนตามังวะบุโตสุกัตโตวิบุโตมะระตาบาซาบิโมจยันโตตาเตสิเคมังสนัตังมิไดยังบุตังวะรันตังสิระซานามามิโลกัสานาคันจามินายักันจาคันเตจะสะเตจายาสิทธิหวตุ สามัญดราญาตวินาสมินตัวนัมโมตะโยโยวิยาตัสสะตัวดัเสสิโลกัสสวิสุติมาคังเนีญาณิโกธรรมดาราสนาเรตตาดาววสันติการุจยินโนธรรมังวรันตังสิระสานามิโมหาปะนาลังอุปัตตานันัง กันเตจ่าเตจายาสิติหวตัวัพพันดารายาจาวินาจามินตัวตาธรรมเสนาสุกัตานุขโยร์โลกัสสาบาปูบาลิเลสาเยตาสันโดวทยังสันบิโยจะโคจะตาวะกัตาธรรมวิธิธังมกรรติตังหังวรันตังสิรัตนะมามิ Putranu putrang sama sila didi Kante jasa te jaya titi motu ja Dapanta raya da ja wina kemintu Kamu warhatu sama alam putang sama yesinu Kamu utama kata sewa edita

ยานังเยธัมมังครุตตมังปาติโรปะหิเอสวะโสจะบุพเพตะกะตะนุตตะหัตตะสัมมาปะณีติจาเยธัมมังครุตตมัง Nanda dhamma dhariya jaya nanda sanggahua Anawadjali ghammani hitamangkarmutamang Arati wirati babah amat syabana santuti kali masawenang hitam mangkalmuang kan wajah ke manaatan darah hitam mangngkamuang karyacaada tenang Ni anak kaki kiri aja hitam Mo datta lo gadamehi tentang jajana kembali aso ketumira Mang Eta Disa Ekatwana Sapta Waprasita Sata Desodingkan Santi Tante Sang Mangkaramuta มิวเทรัตนังวาิตังเอเทนัสเทนะสุวัติหัวตุวกายังวิรังคังอวัตตังบาลีตังญาณัชฌาสัพยาโมนีสมัยตัวเอเทนะัมเมนะธรรมะที่ยินเยเอดามิรัมิรัตนังวาิตังเอเทนัสเทนะสุวัติหัวตุวยัมบุตรเจโตบริวันนาเยสุจิง samadhi di mana dari kandang mahu, sama di nanti nasa muda bisa di hidam di sambera kenang wanita, ete nasa te nasa wati wadu, ye bukala atas re tani juga ni hundi, ye

ยีนังกุรานังนวังอดิสัมปวังเวรานักิตายาติเกววาสมิงเอทีนาวิชาวิรุณิสันดาเนี่ยบันติธิรายาธาญมปาริปุสยีธรรมที่สังเขรัตนังวานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหัว

मानव शङ्खो सपारी नि กาตาเมระฆงกาตาเมมริตาปาติกามันตุภูตานิจองลัโมภะคะวะโตนาโมจะตันัง oh สัมมาสัมพุทธานังโอทังโคตะดสังฆาตโอทามานังวิจโยตถาเดีริยามเปติปัสสาทีโธสังฆายการตาเบร สามาถแก่ขบสังฆะจเตเตสปาราชินาโมนีนาสมราคาตาบาวิตาโมหิคตาคุวันการติอภิญญาณิกานณ์ญาจพุทธยาเอเตนาสาจวาเสนสอดที่เตวุสปมระเสนิงสมเยนาทวโมคัลานัจการตะัง

สันติปาคาปจนะสันติปาราปจนะมาคาปิตาเจนิคันตาชาตาเบตาปฏิกมาสานสักเกะเกเตมายะมหาปชาติโตสิกีวักเสสิโสระสะปริสานิวัดกังปะทวายทาสิกีสัจเจณามิสวานาทิ เทสะเทสัจจาระมีเทยันตุนิมิตังอาวะมังกรันเจยจามะนาโพสกุณะสัสสโทวะบาปังกัมวะตุสุปินังลกันตังปุตตานุปะเวนะมินาสเมนตุยันตุนิมิตังอาวะมังกรันเจยจามะนาโพสกุณะสัสสโทว ปาปะคาวะตูสุปินังกักันตังธัมมานุภาเวนาวินาเมีตุยันตุนิวิตังเวะมังคัลัญจาโยจาวะนาโพสกุณสสะสะตัวปะปะกาวะตูสุปินังกักันตังสังฆานุภาเวนาวินาเมีตุวตุกาปตตาจันนิตุคาปายาปตตาจันนิปายา

ซาเตปุตตาบาลปันดาปัจเจกานันจะยังบลังอารันตานันจะเตสนาหนังขังมัตาไมสัพพโสอิติปิโสภะตัวอรหังสัมมาสัมพุทโววิเลสะระนาสัมปันโนสุขตัวโลกะริทัวานุตตะโรปุริสัตราไมซาลัง भगव भि गा गा गेन्द्रे सभाव भगव

अन्ते

योजना ग sát tau a na ka ta mo ta ra ngi cha ya do cha wa sa na ng na ka ya ma si he thanh tê na so ma ri na si ta wa mu rin to a thanh tê sa tu te ta ha ya ma di sa cha ga ta ke गा वि เอตปะเดสวชินาจิตาวาโมนีโตอันเตชะสาวนทุเตชยาวังกะระกังโุกะอาเทติโพจเกนาสุตตาภะทังปะมังวิโสตติสุติเบติบากาพิตานังยานาคเนนาวิสินาชิตาวาโมนีโต कान्ते यस भवतु ते शयवाङ्करकम् का। एताभि वोटशयव कलातकथा यो वाचरोति न दिने सरते मदन्ते इतवानरे विविधानि โมกงสูข้างอาทิกมยานารสานยการนโกนโติตายาปะปริัง